มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต้นไม้บอกหวยยายจอย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ มาดูว่าเลขมันจะเปลี่ยนไปเหมือนวันจากวันนั้นไหม นี่นางมีอยู่สองใบตอนนี้ ยายจอยตัดใบเหี่ยวเหี่ยวทิ้งไปแล้ว นี่จ้า ที่ดูเลขวันนั้นน่ะ เปลี่ยนไปยัง ตอนนี้ใบกลางเต็มที่แล้วนะจ้า เลขเปลี่ยนไปไหม แต่ตรงนี้มันเมื่อก่อนตอนนั้นมันเป็น35ใช่ไหมเฮ้ย มันเป็น85ใช่ไหม นี่มันเหมือน83อ่ะพี่น้องเอ๋ย เหมือนมันเปลี่ยน อาจจะเพี้ยนไปนิดๆ อาจจะเปลี่ยนไป จาก85ตอนนี้เหมือน83ด้วยเนาะ แล้วแต่ดวงเด้อ13ยังอยู่ อ้าวลมแรง ไอ้นี่ตอนนั้นเป็น31ใช่ไหม แต่พอดูอีกทีนึง เหมือน37ด้วยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเหมือน37ด้วยเนาะ แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ ดูกัน อันนี้ยังเป็น35เหมือนเดิมเลย นี่ไอ้นี่เลข5กับเลขอะไรนี่ พี่น้อง ดูกันดิ ดูกันเองนะจ๊ะ ว่าเลขตัวไหนมันเพิ่มมามั่ง เลือกซื้อเอาเองนะจ๊ะ เอ้า นี่ดูมัน17ด้วยนะ17ใช่ไหมใช่ไหม แล้วแต่จ้า เสี่ยงดวงคนละ คู่สองคู่เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ นั่นมันเป็นเลข37หรือ31เนี่ย อ้าวแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะจ๊ะ ยายจอยให้ดูแค่นี้นะจ๊ะ เพราะโทรศัพท์ยายจอยมันไม่ดีเดี๋ยวมันตัด ไปเองอีก ดูกันดูจ้าดูกัน ไปเสี่ยงโชคก็ดูเด้อคนละคู่สองคู่นะจ๊ะลอตเตอรี่นั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมแรงลมแรงเธอจ้าเธอช้านี่ตรงนี้เป็นเหมือน17เห็นไหมพี่น้อง นี่ก็ตอนแรกเป็น31นี่เป็น37อีกแล้วนี่37หรือ34แล้วแต่ดวงเด้อ แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ ดวงใครดวงมันนะจ๊ะนี่จากตอนนั้นเป็น85นะเนี่ยนี่มันเหมือน83อีกพี่น้องเอ๋ย ใช่ไหมแล้วแต่นะจ๊ะใครจะซื้อใครจะเสี่ยงดวงหรือไม่เสี่ยงก็แล้วแต่ นะจ๊ะ พี่น้องถ่ายให้ดูเฉยๆ จ้าใบสวยไหมสวยไหม นี่ใบสวยไหมสีสวยมาก สีสวยสีสวย ใบใหม่ๆขึ้นมาน่ะจะบอกหวย ใช่หวย ต้นไม้ยายจอยบอกหวยนะจ๊ะ แล้วแต่นะคะใครจะซื้อก็ซื้อใครจะไม่ซื้อก็ ไม่ว่ากันแต่ยายจอยซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ จ้า รวยรวยรวยด้วยกันนะจ้า เลขเพิ่มเติมมาใหม่เด้อ อันนี้35ยังอยู่ ดูดู ดูเด้อ ดูเด้อดวงใครดวงมันนะจ้า นี่เป็นตอนแรกเป็น85นี่มัน83อีกแล้ว เลขอาจจะ เปลี่ยนไปนิดๆแต่ก็ แล้วแต่ดวงเด้อ นี่ก็เป็น